ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับกับสมาชิก eToyota Thailand นะครับ ในในวันนี้เนี่ยคือผมอยากจะเรียกว่า เราจะมาพูดคุยกันมากกว่านะฮะเพราะว่าผมเชื่อว่าในปัจจุบันเนี่ยเรากำลังประสบกับปัญหาราคาน้ำมัน นะครับผมเชื่อว่าทุกท่านคงจะเจอเหมือนเหมือนกับผมนะฮะ ในเรื่องของพลังงานตอนนี้เนี่ย ที่บ้านเราใช้กันอยู่ราคามันก็เริ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย กำลังจะตัดสินใจ เปลี่ยนพลังงาน อาจจะเป็นเรื่องของการติดตั้งแก๊สนะฮะ แอล พี จี หรือว่า เอ็น จี วี นะครับ แล้วก็ <coughs> ปัจจุบันนะครับใน เชื้อเพลิงรถยนต์ที่มีจำหน่ายในบ้านเราเนี่ย ก็จะมีเบนซิน เก้าสิบห้า ซึ่งตอนนี้ก็เหลือน้อยลงฮะสถานีที่บริการน้ำมัน เก้าสิบห้า เนี่ย ก็จะมีน้อยลง เก้าสิบเอ็ด ก็ นโยบายก็จะเริ่ม เริ่มเอ่อหมายถึงว่าจะไม่ไม่ไม่ค่อยมีขายแล้วเหมือนกัน ทางภาครัฐเนี่ยจะสนับสนุนในเรื่องของแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า เก้าสิบเอ็ด นะครับแล้วก็ อี ทเวนตี้ นะฮะ ในอนาคตเนี่ยน่าจะเป็นประมาณ ปลายปีหรือปีหน้าก็คือตัว อี แปดสิบห้า ก็จะออกมานะฮะ แต่ที่ข่าวล่าสุดมาก็คือประมาณเดือนสิงหาคม นะฮะเดือนสิงหาคมเนี่ยเข้าใจว่า จะมีให้บริการ อี แปดสิบห้า เนี่ยประมาณ สามสิบ ปั๊มนะฮะแต่ว่า รถยนต์ของเราที่ใช้ปัจจุบันเนี่ยมันยังมันยังเติม อี แปดสิบห้า ไม่ได้ นะครับ ในส่วนของดีเซลนี่ก็คือปัจจุบันน้ำมันดีเซลที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นดีเซล บี ทู นะฮะก็คือจะผสมไบโอดีเซลเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็จะมี บี ไฟว์ ของปตท.กับบางจากที่ออกมานะครับ แล้วก็จะเป็นไบโอดีเซลสำหรับพวก เครื่องยนต์รุ่นเก่าๆนะฮะแล้วก็พวกเครื่องยนต์การเกษตร นะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นพลังงานเชื้อเพลิงที่เป็นทางเลือกที่ตอนนี้เราจะติดตั้งกันมากก็คือจะเป็น เอ็น จี วี กับ แอล พี จี นะครับ แล้วก็ในอนาคตนี้ก็จะเป็น ไฮบริด นะฮะซึ่งปีหน้า บ้านเราก็คงจะมีโอกาสได้ใช้กันแล้วนะครับ มาถึงพลังงานเชื้อเพลิงตอนนี้ที่ภาครัฐกำลังสนับสนุนก็คือตัว อี ทเวนตี้ นะครับ อี ทเวนตี้ เนี่ยก็จะคล้ายๆกับแก๊สโซฮอล์เก้าห้าเก้าหนึ่งนะครับก็คือเป็นน้ำมันเบนซินไร้สารตะกั่วผสมกับเอทานอลนะฮะแต่ว่า เอทานอลที่นำมาผสมเนี่ยก็จะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะได้จะได้มาเป็นเอ่อ อี ทเวนตี้ นะฮะ ถ้าในในอนาคตข้างหน้าถ้าจะเป็น อี แปดสิบห้า เนี่ยก็คือหมายความว่ามีเอทานอลผสมอยู่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
คราวนี้ก็คงมาถึงเรื่องของน้ำมัน อี แปดสิบห้า มั้งนะครับสำหรับความคืบหน้าเนี่ยเพิ่มเติมในการใช้ รัฐบาลมีนโยบายที่จะ มีน้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า ออกมาซึ่งก็คือน้ำมันที่มีปริมาณเอทานอล แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวเนื้อน้ำมัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ก็ รู้สึกว่าจะให้ใช้กันได้ในปี สองห้าห้าสอง ใช่ไหมครับคุณโต้ปีหน้า
ใช่แต่ว่าคือตัวเอทานอลแปดสิบห้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น มันผมผมคิดว่ามันเหมาะสำหรับประเทศที่มันมีภูมิอากาศหนาวนะฮะอากาศอากาศที่จะเย็น ตัวนี้จะใช้ได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเอ่อ ในในในส่วนของบริษัทผู้ผลิตรถยนต์บางค่ายเนี่ยบางทีเขาก็จะไม่ไม่เห็นด้วยกับนโยบายในตัวนี้ ในในส่วนของพลังงานทางเลือกตัวต่อมาเนี่ยนะฮะจะเป็นเรื่องของไบโอดีเซล นะครับ ปัจจุบันไบโอดีเซลที่ที่มีจำหน่ายในในบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นดีเซล บี ทู นะฮะ บี ไฟว์ นะฮะแล้วก็ไบโอดีเซลร้อย ตัวตัว บี ร้อย เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีที่สถานีบริการน้ำมันบางจาก นะครับ ไบโอดี
ผมขอเสริมนิดนึงนะครับในตัว บี ร้อย เนี่ยตอนนี้ทาง โตโยต้า ก็ได้มีการร่วมมือการพัฒนากับรู้สึกจะเป็นปตท.ใช่ไหมฮะตัวใหม่ ซึ่งจะ ใช้ น้ำมันที่เป็นพื้นฐานมาจากพืชพันธุ์ธรรมชาติ ก็คือไบโอดีเซล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาเติมก๊าซไฮโดรเจนเข้าไป ทำให้ลดความชื้นในน้ำมันลงซึ่งคิดว่าจะมีคุณภาพใกล้เคียงกับน้ำมันดีเซลที่มาจากมีพื้นฐานมาจากปิโตรเลียมใช้งานได้น่าจะมีประสิทธิภาพใกล้เคียงกันซึ่งคิดว่าคงจะได้เห็นกันราวๆปีหน้ามั้ง
ครับสำหรับ ประเด็นที่หลายๆท่านสนใจก็เป็นเรื่องของแก๊สนะครับในทุกวันนี้ที่กำลังสนใจกันอยู่ ตัวแรกเราก็จะมาดูในเรื่องของ เอ็น จี วี กันก่อน เอ็น จี วี หรือในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Natural Gas for Vehicle นะครับ เอ็น จี วี นี่จะเป็นก๊าซธรรมชาติสำหรับรถยนต์ที่เกิดจากการนำก๊าซซึ่งมีสารประกอบไฮโดรคาร์บอนนะครับที่มีองค์ประกอบของก๊าซมีเทนมาอัดจนมีความดันสูงประมาณ สามพัน ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ซึ่งเป็นความดันที่ค่อนข้างสูงมากทีเดียว แล้วก็นำมาเก็บไว้ในถังซึ่งมีความทนทานสูงนะครับ เช่นเหล็กกล้า แล้วก็มาใช้เป็นเชื้อเพลิงทดแทนน้ำมันเบนซินหรือดีเซลในรถยนต์ประเภทต่างๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในต่างประเทศเนี่ยเขาจะเรียกกันว่า ซี เอ็น จี หรือ Compressed Natural Gas นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่บ้านเรารู้จักกันมานานแล้ว แล้วก็ใช้ในรถยนต์กันมานานก็คือ แอล พี จี ซึ่ง แอล พี จี นั่นก็คือก๊าซปิโตรเลียมเหลวนะครับ เป็นก๊าซหุงต้ม ซึ่งประกอบด้วยไฮโดรคาร์บอน ซึ่งมีองค์ประกอบของก๊าซโพรเพนเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเป็นก๊าซที่หนักกว่าอากาศ ซึ่งหลายๆท่านก็คงจะทราบว่า แอล พี จี เวลามีการรั่วไหลนี่ก็จะ อยู่ในระดับพื้น เพราะว่ามันหนักกว่าอากาศ แล้วก็ ในตัวมันเองเนี่ยจะไม่มีสีไม่มีกลิ่น แต่ว่าที่เราได้กลิ่นทุกวันนี้เวลาก๊าซรั่วก็เพราะว่าเขามีกฎหมายระบุให้ใส่กลิ่นเข้าไป เพื่อให้ ผู้ใช้ได้ทราบว่าเกิดการรั่วไหลขึ้น แล้วก็ค่าออกเทนนะครับของ แอล พี จี นี่ก็มีสูงถึง หนึ่งร้อยห้า อาร์ โอ เอ็น แล้วก็ถัดมา แอล พี จี เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการแยกน้ำมันดิบในโรงกลั่น หรือก็เป็นผลพลอยได้จากการกลั่นน้ำมันนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มาจากการแยกก๊าซธรรมชาติในโรงแยกก๊าซ ซึ่งก๊าซชนิดนี้จะเป็นมีสถานะเป็นของเหลวนะครับ คราวนี้เรามาดูตารางเปรียบเทียบคุณสมบัติของก๊าซทั้งสองอย่างกันว่ามีความแตกต่างยังไงกันบ้าง ก็ในส่วนของ เอ็น จี วี นะครับ สถานะปกติจะเป็นก๊าซที่เบากว่าอากาศ ส่วน แอล พี จี ก็จะเป็นก๊าซที่หนักกว่าอากาศ แล้วก็จุดเดือด เอ็น จี วี นี่อยู่ที่ลบหนึ่งร้อยหกสิบสององศาเซลเซียส ในขณะที่ แอล พี จี อยู่ที่ลบห้าสิบถึงศูนย์องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็อุณหภูมิจุดระเบิดในอากาศ เอ็น จี วี จะอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส แล้วก็ แอล พี จี อยู่ที่ สี่ร้อย องศาเซลเซียส ส่วนช่วงติดไฟในอากาศนะครับ ค่าสูงของ เอ็น จี วี อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยละโดยปริมาตร แล้วก็ แอล พี จี อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าต่ำ เอ็น จี วี อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แอล พี จี อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เรามาดูเรื่องที่หลายๆคนสนใจนะครับ ก็เป็นเรื่องของความสิ้นเปลืองต่อหน่วย ซึ่งเมื่อเรานำมาติดตั้งในรถยนต์ระหว่าง เอ็น จี วี แล้วก็ แอล พี จี ซึ่งความสิ้นเปลืองเนี่ยตามตารางที่เราเรานำมาให้ดูเนี่ยนะครับ ก็เป็นรถในขนาด ซี ซี เท่ากัน ยี่ห้อเดียวกัน แบบเดียวกัน ความสิ้นเปลืองของ เอ็น จี วี ในเมืองเนี่ยอยู่ที่ สิบจุดหกเก้า กิโลเมตรต่อกิโลกรัม อ่านี่ดูหน่วยกันนิดนึงนะครับ ให้สังเกตหน่วยนิดนึงคือ เอ็น จี วี นี่เขาจะบอกเป็นกิโลกรัม ในขณะที่ แอล พี จี นี่จะบอกเป็นลิตร แล้วก็ทาง แอล พี จี เนี่ย เจ็ดจุดสี่หนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนนอกเมือง เอ็น จี วี สิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่ กิโลเมตรต่อกิโลกรัม แอล พี จี สิบสามจุดสามแปด กิโลเมตรต่อลิตร บนทางด่วน สิบเจ็ดจุดสามห้า กิโลเมตรต่อกิโลกรัมของ เอ็น จี วี นะครับ ส่วน แอล พี จี สิบสามจุดสามแปด กิโลเมตรต่อลิตร เฉลี่ยออกมา เอ็น จี วี อยู่ที่ สิบห้าจุดสองหก กิโลเมตรต่อกิโลกรัม เอ็น จี วี อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ กิโลเมตรต่อลิตร อ่า แอล พี จี ขออภัยครับ แล้วก็ระยะทางการเติมต่อหนึ่งถังนะครับ ใน เอ็น จี วี เนี่ยถังขนาด ยี่สิบ กิโล อ่า ปริมาณการเติม ยี่สิบ กิโลกรัมนะครับในหนึ่งถัง วิ่งในระยะทาง หนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร ส่วน แอล พี จี หนึ่งถังขนาดความจุ สี่สิบเก้า ลิตร วิ่งได้ สี่ร้อยสิบ ถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ระยะทางที่วิ่งได้นะครับ แล้วก็เวลาในการเติม เอ็น จี วี ใช้เวลาในการเติมต่อครั้ง สิบห้าถึงยี่สิบห้า นาที ในขณะที่ แอล พี จี ใช้เวลาไม่เกิน ห้า นาที คราวนี้ก็มาถึงเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ ต่อระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร ก็ในเมือง เอ็น จี วี อยู่ที่ จุดแปดหนึ่ง บาทต่อกิโลนะครับ แล้วก็ แอล พี จี อยู่ที่ หนึ่งจุดสองแปด บาทต่อกิโลเมตร นอกเมือง ศูนย์จุดสี่แปด บาทต่อกิโลเมตร แล้วก็ แอล พี จี ศูนย์จุดเจ็ด หรือ เจ็ดสิบ สตางค์นะฮะ เรามาดู ราคาค่าเฉลี่ยเลยดีกว่า เฉลี่ยแล้วเนี่ย เอ็น จี วี อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้า สตางค์ต่อกิโลเมตร ในขณะที่ แอล พี จี อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด สตางค์ต่อกิโลเมตร อันนี้ในราคาณปัจจุบันนะครับ ราคาที่เราทำทำข้อมูลมาก็คือ เอ็น จี วี อยู่ที่กิโลกรัมละ แปดบาทห้าสิบ ในขณะที่ แอล พี จี อยู่ที่ สิบจุดหนึ่งห้า บาท น่าจะเป็นลิตรนะต่อลิตรนะครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยราคาของ เอ็น จี วี เนี่ยทางภาครัฐจะกำหนดไว้ให้ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของดีเซล ซึ่งสมมุติ สมมุติว่าดีเซลขึ้นไปสักลิตรละ ห้าสิบ บาท ในอนาคต เอ็น จี วี ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ในราคาในอนาคตถ้ามีการเปลี่ยนแปลงของพลังงานแพงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของดีเซล แอล พี จี เนี่ยราคาในอนาคตจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาน้ำมันดีเซลในณขณะนั้น
เอ่อแต่แต่ไอตัวราคาเนี่ยคือไม่ใช่หมายความว่าดีเซลสมมติว่าขึ้นไปห้าสิบแล้วตัว เอ็น จี วี จะขึ้นมาไปยี่สิบห้าบาทนี่มันไม่ใช่นะฮะก็คือ จะมีมีกฎหมายกำหนดไว้ว่าในแต่ละปีเนี่ยเขาจะสามารถขึ้นได้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ขึ้นมานะฮะแต่ว่าในราคาที่ขึ้นมาเนี่ยจะต้องไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคา จำหน่ายดีเซลณปัจจุบันนั้นนะครับ
คราวนี้เราก็มาดูในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการดัดแปลงเครื่องยนต์นะครับสำหรับที่จะติดตั้งก๊าซซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อมูลสำหรับเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ เอ็น จี วี ในระบบดูดหรือที่เราเรียกกันว่ามิกเซอร์นะครับเฉลี่ยก็อยู่ ประมาณ สี่หมื่น บาทเป็นต้นไป แล้วก็ แอล พี จี อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่นสองพัน บาท ส่วนในระบบหัวฉีดนะครับ ทาง เอ็น จี วี ก็อยู่ประมาณ หกหมื่น บาทเป็นต้นไปแล้วก็ แอล พี จี อยู่ที่ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท
เอ่อราคาราคานี้นี่ เป็นราคาที่ ก่อนก่อนที่ถังน้ำมันไอ้ถังแก๊สเนี่ยมันจะขาดตลาดแล้วก็ ที่เขากำลังขึ้นราคาพวกชิ้นส่วนพวกอะไรกันอยู่นะฮะแต่ว่ามันก็ คงจะไม่ได้เป็นสักทุกที่ไปนะครับ ก็คงคงจะมีมีบางที่ก็ยังยืนราคานี้อยู่นะครับ
คราวนี้เราก็มาดูในเรื่องความสบายแล้วก็สมรรถนะนะครับ ตามข้อมูลน้ำหนักของถังเนี่ยพร้อมก๊าซ ใน เอ็น จี วี เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า กิโลกรัม แล้วก็ น้ำหนักของถังรวมก๊าซนะครับแล้วก็ แอล พี จี อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสี่ หรือก็ประมาณ ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับก็คือน้ำหนักที่เราจะต้องแบกอยู่ท้ายรถเวลาที่เราติดตั้งก๊าซนี้เข้าไป ถัดมาก็เป็นเรื่องของจำนวนสถานีบริการซึ่ง เอ็น จี วี ณ วันนี้มีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ สถานีทั่วประเทศ ในขณะที่ แอล พี จี เนี่ยมีมากถึง เก้าร้อย สถานี
เอ่อล่าล่าสุดเนี่ยนะฮะทางปตท.ก็บอกว่าหลังเดือนสิงหาคมเนี่ยน่าจะมีสถานีบริการตัว เอ็น จี วี เนี่ยมากขึ้น แล้วก็ เอ่อเขาให้คำมั่นว่า ลูกค้าที่เติม เอ็น จี วี เนี่ยคงจะไม่ต้องเข้าคิวแล้วเพราะว่าจะเพิ่มหัวจ่าย เพิ่มหัวจ่ายให้มันมากขึ้นในแต่ละสถานีนะครับ
คราวนี้ก็เป็นเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์นะครับที่หลายคนสนใจกันอยู่ก็ทาง เอ็น จี วี เนี่ยแรงม้าจะลดลงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ แอล พี จี เนี่ยลดลงอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือแรงม้าจะลดลงจากเดิมที่เคยใช้น้ำมัน ส่วนระยะการเดินทางนะครับ ต่อการเติมหนึ่งถัง เอ็น จี วี เนี่ยจะเดินทางได้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ หกสิบ กิโลเมตรนะครับต่อก๊าซ ยี่สิบ กิโลกรัม แล้วก็ แอล พี จี เนี่ยจะเดินทางได้ประมาณ สี่ร้อยสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อปริมาณก๊าซ สี่สิบเก้า ลิตร หรือประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของถังขนาด ห้าสิบแปด ลิตร